บ้านบ้านพาแซ่บสวัสดีจ้ามาพ้อกันแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้จะพามาหมกหน่อไม้พี่น้อง เราก็จะไปเริ่มหมกกันเลยนะจ๊ะก่อนสิไปหมกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ไปจ้าไปหมกแซ่บๆนำกันพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็สิมาเคี่ยนหน่อไม้ก่อนนะจ๊ะ เส้นน้อยเส้นใหญ่แล้วแต่มักนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ไม้จิ้มฟันจ้ะ ขูดเลยพี่น้อง ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ ไม่ซื้อมาพี่น้อง บ่อ่อนปานใดจ้ะหน่อไม้มันจะแข็งอยู่ เป็นแถวบ้านอ่อนนะพี่น้อง ก็ได้คือกันล่ะจ้ะ เราก็จะเคี่ยนเคี่ยนจนแล้วเนาะจ้ะ จะไปต้มเนาะจ้ะ กลับมาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง เอ้ยตัดเอาหม้องมันแข็งออกเนาะจ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยาวเราก็ตัดครึ่งเนาะพี่น้อง มักเส้นยาวเส้นสั้นก็เฮ็ดเอาจ้ะ ตามใจชอบเนาะจ้า เราก็สิเคี่ยนจนเบิดจนแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ไม่เคี่ยนแล้วล่ะพี่น้อง เราก็จะใส่เกลือเนาะจ้ะ คั่นจ้ะ คั่นให้มันอ่อนจ้ะพี่น้อง คั่นเอาน้ำกลิ่นมันออกนะจ๊ะ มันเป็นหน่อไม้ดองเนาะจ้ะ เสร็จมันก็สิได้อ่อนนำจ้ะ คั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างเนาะจ้ะแล้วก็จั่งมาต้มเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มเอาน้ำเหม็นน้ำหืนมันออกจ้ะพี่น้อง จะปั้นนะจ๊ะ บีบเอาน้ำออกจ้ะพี่น้อง เราก็จะไปล้างอีกน้ำหนึ่งสองน้ำเนาะจ้ะแล้วจั่งมาต้มเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็จะมาต้มเนาะจ้ะใส่หม้อต้มไว้เลยจ้ะ ให้มันเดือดจักพักเนาะจ้ะเราก็สิเอาไป ล้างปั้นน้ำเนาะจ้ะ จั่งไปใส่กับน้ำยานางจ้ะพี่น้อง ในระหว่างที่เรารอหน่อไม้ต้มจ้ะพี่น้อง ก็สิมา เฮ็ดเครื่องเนาะจ้ะ มีหอมแดงจ้ะพี่น้อง กระเทียม ตะไคร้นะจ๊ะ พริกเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไปปั่นพี่น้อง บางคนก็สิตำเนาะจ้ะ อันนี้จะปั่นจ้ะ ขี้คร้านตำพี่น้อง มาจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ กระเทียม ค่ะใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ใบมะกรูดใส่ บ่มีผิวมันแล้วจ้ะจะใส่ใบจ้ะพี่น้อง ไม่เป็นไรจ้ะหอมเหมือนกันพี่น้อง ใส่ลงไปเลย จะเอาไปปั้นแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เราต้มแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มเสร็จแล้วจ้ะปั่นน้ำเรียบร้อยพี่น้อง สิมีหมูเนาะจ้ะ เครื่องที่เราเอาไปปั่นจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะจ๊ะหอมแดงจ้ะพริกจ้ะพี่น้อง ไปปั่นนะจ๊ะ นี่ก็สิเป็นหอม ใบ ใบแมงลักนะจ๊ะหรือผักอีตูจ้ะผักซี่พี่น้อง นี่ก็เป็นน้ำยานางเนาะจ้ะอันนี้ปั่นเองนะจ๊ะ ปั่นแล้วก็เอาใส่ซองฟรีซไว้นะจ๊ะอันนี้เขามาละลายนะจ๊ะละลายน้ำแข็งพี่น้อง แป้งข้าวเหนียวจ้ะ ผสมกับน้ำยานางจ้ะพี่น้อง หรือจะเอาน้ำเปล่าก็ได้จ้ะ แล้วแต่นะจ๊ะ ผสมไปเลยจ้ะ แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ ก็สิใส่น้ำ แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะจ๊ะ ปกติเราก็สิเอาข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องมาปั่นนะจ๊ะหรือว่ามาตำเป็นข้าวเบียร์จ้ะ แต่วันนี้เราใช้แป้งจ้ะ ได้คือกันนะจ๊ะ ไปเริ่มเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ยานางเรานี่ซื้อเป็นใบมานะพี่น้องแต่เราเอามาปั่นจ้ะ ปั่นเราสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นะจ๊ะ เวลาเราสิเฮ็ดเราก็เอามาละลายน้ำแข็งก่อนนะจ๊ะพี่น้อง บ่ต้องซื้อเป็นน้ำนะจ๊ะซื้อเป็นใบมาปั่นนะจ๊ะ ไปจ้ะไปเริ่มเฮ็ดขั้นตอนต่อไปพี่น้อง กระทะตั้งใส่น้ำมันเปิดแก๊สเลยจ้ะ จะผัดเครื่องก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ใส่นิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดเครื่องก่อนจ้ะ ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ผัดหอมๆพี่น้อง หอมแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า ตามต่อด้วยเครื่องปรุงเลยจ้ะ รสดีนะจ๊ะ ผงชูรสพี่น้องใส่ลงไปใส่หลายแซ่บ หลาย บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง ผัดไปนะจ๊ะ น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า อ๋อเข้มพี่น้อง รสดีก็เข้มแล้วจ้ะ ไป ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะพี่น้อง ปิดแก๊สเลยจ้ะ เทลงไปเลย คนพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยพี่น้อง เอ้ยข้าวเบื่อหรือน้ำแป้งเราผสมนะจ๊ะ ลงไปเลย น้ำยานางพี่น้อง ใส่หอมลงไป ใบมะกรูด ใบแมงลักจ้ะ ผักชี ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ส่งหน่อยจ้ะ คนไปนะจ๊ะเข้ากันดีแล้วพี่น้องเราจะไปห่อเนาะจ้ะบัดนี้พี่น้อง ตอนของการห่อนะจ๊ะ มาจ้ะมาห่อกันบัดพี่น้อง ตักใส่เลยจ้า ใส่ลูกโดดน้ำพี่น้อง กบกันนะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ หักมุมขึ้นนะพี่น้อง ใช้ไม้จิ้มฟันกัดเลยนะจ๊ะ ใช่แล้วพี่น้อง ห่อหมกของเราวันนี้ ในประมาณนี้แหละจ้า ตั้งน้ำรอแล้วพี่น้องมันเดือดแล้วจ้ะ ใส่ไปด้วยจ้ะ เสร็จแล้ว เราก็จะนึ่งไปเรื่อยๆนะจ้าจนมันสุกหมดแล้วพี่น้องจะมาเบิ่งกันแล้วจ้า สุกแล้วพี่น้อง จะแซ่บบ่จ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า